สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยอยากจะมาเตือนสติทุกคนที่กำลังคุยกับสายฝอออนไลน์กันนะคะ เห็นหลายๆคนเนี่ย ข้อความที่ส่งมาถามแอดมินคือ เห็นชัดมากว่าคุณกำลังคุยกับสแกมเมอร์หรือนักต้มตุ๋นนะคะ บางคนคือแจ้งให้บล็อกแล้วไม่ยอมค่ะ คือยังอาลัยอาวรณ์นะคะแอดมินเข้าใจนะคะว่าหลายๆคนเนี่ย คือเราได้รับข้อความเนี่ย ถามเข้ามาทุกวันนะคะเป็นห่วงเราเอาใจใส่เรานะมีแต่คำพูดจาหวานๆทำให้เรารู้สึกมีคนรักคนเอาใจใส่แล้วนะคะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งนะเขากำลังจะส่งของมีค่าเงินทองเยอะแยะเต็มไปหมดมาให้เราเนี่ย แล้วทำไมแอดมินถึงบอกว่าเขาเป็นสแกมเมอร์เขาเป็นนักต้มตุ๋นมาหลอกเงินฉันทำใจไม่ได้นะ อย่า อย่าได้เสียดายนะคะ และไม่ต้องพยายามให้แอดมินเนี่ยช่วยแอปพรูฟช่วยหาวิธีไปดูว่าคนคนนี้เป็นคนจริงๆหรือเปล่านะ เขาไม่ได้หลอกคุณหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณต้องเข้าใจว่าแอดมินไม่ใช่ผู้เสียหายนะ เพราะฉะนั้นคือแอดมินจะดูที่เนื้อเรื่องที่คุยกันนะ และแอดมินก็ไม่ได้หลงรักสแกมเมอร์ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ย แอดมินก็จะมองแบบกลางๆนะคะ เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะ ถ้าคนนี้ที่มาคุยกับเราเนี่ย มันมาแบบแนวสแกมเมอร์แบบเห็นชัดมากอ่ะ ให้คุณจ่ายเงินโน่นนี่นั่นอ่ะนะ และโกหกสารพัดเนี่ย คุณไม่ต้องไปเสียดายนะคะ กับเวลาที่ผ่านมานะคะ เข้าใจค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยกำลัง in love อยู่นะคะเนาะมีชายหนุ่มรูปงาม อนาคตดี หน้าที่การงานก็ดี รายได้ก็เยอะนะ รักเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าได้เสียดายค่ะ เขาถูกฝึกมาเพื่อที่จะมาเอาเงินจากกระเป๋าคุณอย่างเดียวนะ เขาไม่ได้ต้องการคนรัก และเขาก็ไม่ได้รักคุณนะบทสนทนาต่างๆที่เขาคุยกับเราเนี่ย พวกนี้เขาเขียนบทมาเรียบร้อยว่าต้องพูดยังไง ต้องคุยยังไงนะ ถ้าสังเกตดีๆนะ ในช่วงที่เขาคุยกับเรา เขาไม่เคยขัดใจคุณเลยนะ มีแต่ให้ความหวัง ให้อนาคตนะ ให้คุณรู้สึกเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะ แต่หารู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือเงินในกระเป๋าคุณเท่านั้นเองนะคะ เห็นคนนี้แหละที่ถามเข้ามานะคะ แอดมินบอกให้เขาบล็อกไปแล้วยังไม่ยอมนะ ยังจะพยายามตื้อให้แอดมินเนี่ยช่วยดูหน่อยว่า คนนี้คนนี้นะเป็นคน ช่วยดูให้หน่อยลองประเมินดูอีกทีหนึ่งได้ไหม ไม่ต้องเสียเวลาไปประเมินแล้วค่ะ เพราะเขามาแนวสแกมเมอร์ เห็นชัดมากนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้โอนเงินเนี่ยบล็อกไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเผลอผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ คุณก็แคปหน้าจอทั้งหมดที่คุยกับเขา และบัญชีที่คุณโอนเงินไปเนี่ย ไปที่สถานีตำรวจนะคะ ไปแจ้งความลงบันทึก แล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกนะ และคุณก็เอาหนังสือที่คุณไปแจ้งความตรงนั้นเนี่ยไปที่ธนาคารไปอายัดบัญชีไว้ นี่จะเป็นทางเดียวที่คุณจะได้เงินคืนนะ ไม่งั้นคือไม่มีเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอย่าหลงรักสแกมเมอร์นะคะ พวกนี้ไม่มีตัวตนนะคะ จำไว้ ไม่มีตัวตนนะ มันอาจจะเป็น คนเสพยาหรือคนไร้บ้านหรือใครที่ไหนก็ได้ที่เขาไปหามาเพื่อจะมาคุยกับคุณอย่างเดียวนะคะ โอเคจ้า ก็ขอเตือนสติไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ